สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ ทาง RMUTP LIVE เราผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ 10 นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันสำหรับวันนี้ค่ะฝนนำเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งเขาได้ฉายาว่านักฆ่าฟาร์มหมู ซึ่งเขานั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างฝันร้ายตลอดกาลให้กับแคนาดานั่นเอง ย้อนกลับไปในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2002 ค่ะ ตำรวจแคนาดานะคะได้นำหมายค้นเข้าตรวจสอบฟาร์มหมู วินาทีนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่แม้แต่คนเดียวที่จะคาดคิดว่าการตรวจสอบสถานการณ์ในครั้งนั้นจะเป็นประวัติศาสตร์สุดอื้อฉาวของประเทศ ก่อนหน้านั้นมีการแจ้งความร้องเรียนไปยังตำรวจนะคะถึงการหายตัวไปของญาติพี่น้องโดยเฉพาะผู้หญิงซึ่งทำงานเป็นโสเภณีแม้จะมีเบาะแสที่ชัดเจนแต่ตำรวจกลับเพิกเฉยไม่สนใจอะไรเลยกว่าที่พวกเขาจะตระหนักและเริ่มลงมือสืบสวนฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ก็สังหารคนไปจำนวนมากเมื่อมีการตรวจค้นพวกเขาก็พบซากศพจำนวนมากเรื่องนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าของฟาร์มหมูผู้ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่เป็นอันตรายกับใครแต่ภายใต้ธุรกิจที่ทำกันมากว่า 3 ชั่วอายุคนชายคนนี้ซ่อนความโหดร้ายความสยดสยองและเขาก็สถาปนาตนเองเป็นปีศาจภายใต้หน้ากากแห่งความปกติชื่อของเขาคนนี้คือโรเบิร์ตวิลเลียมพิกสันหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวิลลี่และสื่อมวลชนก็ตั้งฉายาด้วยความสยดสยองของเขาว่าเขานั้นคือนักฆ่าฟาร์มหมูชายที่ฆ่าหญิงสาวและป้อนให้หมูกินพร้อมส่งขายไปยังลูกค้าเพื่อหารายได้หล่อเลี้ยงฟาร์มหมูคนในละแวกฟาร์มรู้จักวิลลี่เป็นอย่างดีครอบครัวของเขาทำฟาร์มหมูมายาวนานวิลลี่กับน้องได้ก่อตั้งองค์กรการกุศลไม่แสวงหาผลกำไรเพื่อใช้ฟาร์มแห่งนี้จัดงานเลี้ยงจัดปาร์ตี้ดึงดูดคนเข้ามาเที่ยวเพราะมีโสเภณีถูกจ้างมาบำเรอความสุขให้กับขาเที่ยวทั้งหลายว่ากันว่าเขาเคยจัดงานเลี้ยงและมีคนมาร่วมงานถึง 2,000 คนเลยทีเดียวภาพลักษณ์ของวิลลี่นั้นจริงๆเขาดูเป็นคนธรรมดาธรรมดาเขานั้นเปรียบเสมือนปศุสัตว์ที่ทำงานตามมรดกที่เขาได้รับมอบหมายมาเขาไม่ดื่มไม่มีภาพลักษณ์เสเพออกจะเงียบๆถ่อมตัวไม่น่าเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงได้นั่นทำให้ไม่มีใครคิดว่า เขาคือฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดร้ายแบบนี้ มีหลายคราค่ะที่ชาวบ้านต่างยินดีที่วิลลี่มอบหมูสับมาให้ ถือเป็นอาหารรสเลิศแสนโอชะ อภินันทนาการจากฟาร์มหมูแห่งนี้ ทุกคนต่างชื่นชมว่าเนื้อหมูของวิลลี่นั้นอร่อยเป็นอย่างมาก ไม่รู้ว่าวิลลี่ใช้อะไรเลี้ยงหมู มันจึงมีความแตกต่างจากหมูสับทั่วไป แน่นอนทุกคนเห็นว่าวิลลี่เลี้ยงฟาร์มหมูมาทั้งชีวิต นั่นจึงอาจจะเป็นเคล็ดลับที่เขาจะดูแลหมูเขาให้อร่อยถูกปาก แต่จริงๆแล้วในปี 1997 วิลลี่ถูกจับกุมฐานพยายามฆาตกรรมโสเภณีรายหนึ่งที่มางานเลี้ยง เธอถูกจ้างเป็นเงินกว่า 100 เหรียญ US ดอลลาร์เพื่อให้ทำการแสดงวิตถาร และขณะที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น วิลลี่ได้จับเอวเธอและกระชากก่อนใส่กุญแจมือเหยื่อและใช้มีดกระหน่ำแทง ทั้งที่ถูกก่อเหตุสลดขนาดนี้ แต่โสเภณีหญิงได้สู้กลับพร้อมชิงมีดมาแล้ววิ่งหนีไปพร้อมเลือดที่หลั่งริน ก่อนที่จะไปพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพียงปีกว่าๆข้อหาของเขาก็ถูกยกเลิกไป ว่ากันว่าทางอัยการมองว่าเหยื่อเป็นโสเภณีดูไม่น่าเชื่อถือ นั่นทำให้ปีศาจร้ายรายนี้ได้โอกาสสังหารโหดผู้คนเป็นจำนวนมาก เสียงล่ำลือในหมู่โสเภณีย้ำเตือนว่าอย่าไปงานเลี้ยงที่วิลลี่จัดเด็ดขาด และมีผู้หญิงหากินคนหนึ่งบอกกับเพื่อนๆร่วมงานว่ามีคนรู้จักหลายคนไปที่นั่นแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกเลย พวกเธอพยายามแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ พยายามชี้ให้เห็นเบาะแสความผิดปกติในฟาร์มแห่งนี้ แม้เจ้าหน้าที่จะมีข้อสงสัย และเริ่มติดตามพฤติกรรมของวิลลี่ แต่ผู้บังคับบัญชาตอนนั้นกลับไม่เชื่อว่าชายที่เรียบร้อยดูเงียบๆคนนี้จะเป็นคนที่ตำรวจต้องการ จนกระทั่งนักสืบหญิงลอรี่เซนเฮอร์ เขาทำงานได้เพียง2วันในเดือนกรกฎาคมปี 1998 เขาได้รับเบาะแสจากสายข่าวว่าวิลลี่มีพฤติกรรมน่าสงสัย เขามักจะไปยังเครื่องบดหมูพร้อมเสื้อผ้าเปื้อนเลือดที่ยัดอยู่ในถุง เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของโสเภณีจำนวนมาก ลอรี่ตรวจสอบเบาะแสนั้น และเริ่มติดตามสอดส่องวิลลี่ทันที เธออยากนำหมายค้นเข้าไปที่ฟาร์มแห่งนี้ แต่ผู้บังคับบัญชาไม่เห็นด้วย เพราะเขามองว่าวิลลี่ไม่น่าจะเป็นฆาตกรได้ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังมองว่าสายข่าวของลอรี่ไม่มีความน่าเชื่อถือ เพราะไม่ใช่คนที่รับรู้เรื่องของวิลลี่โดยตรง แต่ฟังมาจากปากโสเภณีอีกทีหนึ่ง แม้ลอรี่จะพยายามตามหาตัวโสเภณีที่อาจจะเป็นพยานปากเอกในการจับกุมวิลลี่ แต่ก็ยังหาไม่พบ เธอถึงขั้นเสนอหัวหน้าว่าให้ส่งนักสืบนอกเครื่องแบบปลอมตัวเป็นโสเภณี เพื่อจะได้เข้าไปในฟาร์มของวิลลี่นั่นเอง แต่อคติของตำรวจกลับมองว่าโสเภณีและคนติดยานั้นได้เลือกทางเดินเส้นนี้เอง พวกเธอจึงเหมือนคนที่ตายไปแล้ว ดังนั้นเจ้าหน้าที่จะไปวุ่นวายกับเรื่องตามหาคนหายทำไม ไม่เพียงแต่โสเภณีที่ล่ำลือความสยองของวิลลี่เท่านั้นแม้แต่คนในฟาร์มเองก็มักจะซุบซิบกันว่าบางทีก็เห็นเจ้านายฝังอะไรบางอย่างลงในดินทุกคนมองดูด้วยความสงสัยแต่ไม่มีใครคิดว่าคนที่จ่ายเงินเดือนให้พวกเขาจะเป็นปีศาจแบบนี้จำนวนโสเภณีหายตัวไปเพิ่มมากยิ่งขึ้นครอบครัวของเหยื่อร้องเรียนแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมากขึ้นแต่กลับไม่มีอะไรคืบหน้านักสืบลอรี่พยายามรวบรวมหลักฐานนำเสนอรวมถึงโน้มน้าวใจให้กับผู้บังคับบัญชาเข้าตรวจค้นฟาร์มแห่งนี้แต่ดูเหมือนทุกอย่างก็เงียบสนิทสิ่งที่เธอทำต่อเนื่องคือพยายามคุยกับผู้บังคับบัญชาให้ขอหมายค้นจากศาลเพื่อไปดูให้เห็นกับตาว่าฟาร์มแห่งนี้ผิดปกติหรือไม่อย่างไรก็ดีค่ะความพยายามของนักสืบลอรี่ก็เป็นผลเธอรวบรวมหลักฐานและโน้มน้าวจิตใจผู้บังคับบัญชาได้สำเร็จหลังจากที่เธอเริ่มทำงานตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 1998 ล่วงเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2002 นั่นก็คือใช้เวลาเกือบ 4 ปีด้วยกันเจ้าหน้าที่ก็นำหมายบุกค้นไปยังฟาร์มของวิลลี่ที่แรกตำรวจไม่คิดว่าจะเจออะไรมากมายแต่เมื่อพวกเขาเข้าไปณฟาร์มแห่งนั้นพวกเขาเห็นกระดูกมนุษย์ในฟาร์มเห็นทรัพย์สินผู้หญิงในบ้านจำนวนมากเจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้น DNA แล้วพบว่าฟาร์มแห่งนี้มี DNA ของผู้หญิงที่หายตัวไปถึง 33 คนด้วยกันตำรวจรวบตัววิลลี่พร้อมน้องทันทีเมื่อคุมตัวสอบปากคำวิลลี่รับสารภาพว่าได้สังหารโสเภณีรวมไปถึงคนติดยาเหล่านี้ด้วยตนเองหลายครั้งเขากระหน่ำแทงพวกเธอหลายคราแอบใช้สารเสพติดหรือสารพิษฉีดเข้าไปในตัวเหยื่อให้พวกเหยื่อดิ้นทุรนทุรายราว 5-10 นาทีจนตายเขาอ้างว่าการฆ่าครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อเขาจับได้ว่าโสเภณีพยายามขโมยของในบ้านเขาจึงใช้มีดแทงและระหว่างมีอะไรกับโสเภณีเขาเริ่มจินตนาการเพี้ยนๆเริ่มไม่พอใจเริ่มโมโหเหยื่อจึงลงมือฆ่าเรื่อยมาจากเดิมที่ตำรวจคาดการว่ามี DNA ปนอยู่ในบ้านของวิลลี่ประมาณ 33 แต่ตัวเลขก็ได้ไต่ระดับไปที่ 49 ศพสร้างความแตกตื่นให้กับสังคมแคนาดาเป็นอย่างมากความอลหม่านของคดีนักฆ่าฟาร์มหมูนี้ยังมีต่อเนื่องเพราะแม้จะมี DNA หลักฐานหลายอย่างชัดเจนแต่เมื่อขึ้นศาลอัยการกลับดำเนินคดีวิลลี่ในข้อหาฆาตกรรมหญิงสาวเพียง 27 รายเท่านั้นแถมหลักฐานที่ชี้ความผิดถึงเขาโดยชัดเจนก็มีเพียงแค่ 6 รายเท่านั้นเองแต่นั่นก็เพียงพอให้ศาลตัดสินจำคุกชายคนนี้ตลอดชีวิตโดยจะมีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์ลดโทษหลังต้องโทษในเรือนจำอย่างน้อย 25 ปีแม้จะปิดคดีไปได้แต่ความสยดสยองของคดีนี้ก็ยังไม่จบลงค่ะที่คุกวิลลี่ดันเขียนหนังสือเรื่องราวของตนเองยาวกว่า 144 หน้า โดยมีสำนักพิมพ์ในอเมริกาตีพิมพ์ จนถูกทัวร์ลงถล่มยับเยิน ด่าวิจารณ์จนต้องยุติการขาย เพราะไม่มีใครอยากรับรู้เรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ แถมในหนังสือเขายังอ้างว่าตนเองนั้นไม่ได้ฆ่าใคร แต่ถูกใส่ร้ายป้ายสี โดยนักวิจารณ์ยืนยันว่าหนังสือเล่มนี้ไม่มีค่าทางอรรถรสทางภาษาใดๆทั้งสิ้นที่ไม่คุ้มค่าแก่การซื้อแม้แต่น้อย ระหว่างนั้นทนายความของวิลลี่ก็ยังพยายามอุทธรณ์แต่ศาลยืนกรานคำตัดสินเหมือนเดิม แม้วิลลี่จะอ้างตัวว่าบริสุทธิ์แต่หลักฐานชิ้นเด็ดนั่นก็คือทางตำรวจได้ส่งนักสืบนอกเครื่องแบบปลอมตัวเป็นเพื่อนร่วมห้องขังเพื่อถามหาความจริงว่าจริงๆแล้ววิลลี่นั้นฆ่าไปกี่ศพและคำสารภาพของเขาก็สร้างความสยดสยองยิ่งกว่าเดิมเมื่อวิลลี่บอกว่าตัวเลขที่แท้จริงนั้นสูงกว่า 49 รายแน่นอนเผลอๆอาจจะสูงถึง 2 เท่าด้วยกันคำพูดของเขานี้เองที่ทำให้สังคมรับไม่ได้เป็นอย่างมากและกรมตำรวจก็ถูกวิจารณ์ว่าทำไมถึงปล่อยคนแบบนี้ลอยนวลอยู่ได้ตั้งนานแม้จะมีการยอมรับความผิดจากเจ้าหน้าที่ในเรื่องความบกพร่องที่ควรจับฆาตกรต่อเนื่องรายนี้เร็วกว่านี้แต่ครอบครัวผู้เสียหายและสังคมก็ไม่เคยให้อภัยกับตำรวจกับอคติและความเลินเล่อที่ส่งผลให้มีผู้คนตายไปด้วยเนื้อมือของวิลลี่จำนวนมากจนเรื่องนี้กลายเป็นฝันร้ายของสังคมแคนาดามาจนถึงทุกวันนี้เรื่องราวของวิลลี่นี่ก็คือฆาตกรต่อเนื่องอีกรายหนึ่งที่โหดเหี้ยมค่ะถ้าคุณผู้ฟังนะคะชื่นชอบรายการแนวนี้ฝากทุกท่านกดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงพิมพ์พูดคุยแนะนำใต้คลิปนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ10นาทีคดีดังแล้วค่ะกลับมาพบเจอกันกับฝนได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ